แม่งดีมากเลยนะพนักงาน Facebook เนี่ยเคยฟังเราเล่าหรือยังพนักงาน Facebook เนี่ยคือ campus มันดีมากทุกอย่างดีเงินเดือนดีเฮ้ยเราเคยเล่าแล้วในไลฟ์แต่ว่ารอบนั้นพวกนายอาจจะไม่ได้เข้ามาใช่ไหมใน campus Facebook เนี่ยมันมีเกม arcade ใช่ไหมเกม arcade ก็คือเป็นตู้เกมอ่ะก็คือเล่นฟรีใช่ไหมไอ arcade ไม่เท่าไหร่หรอกอาหารฟรีทุกอย่างอาหารฟรีทุกอย่างไม่เท่าไหร่อาหารอร่อยด้วยนะครับเป็นซี่โครงหมูอบบาร์บีคิว brisket นะครับจะเป็นอิตาลีจะเป็นครัวจีนคืออาหารชั้นแบบชั้นเลิศอ่ะคือแบบออกไปกินเนี่ยต้องมี20เหรียญอ่ะ600บาทอ่ะแต่ว่าอันนี้คือแบบฟรีทุกวันทุกเที่ยงแค่ไปต่อคิวแล้วก็กินนะครับคือมันแบบสวัสดิ์มาก อาหารไม่เท่าไหร่คาเฟ่ก็มีเว้ยคือแบบไอติมขนมปัง เบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมึงทำงานอยู่มึงหิ้วโน้ตบุ๊กออกมาแล้วมึงไปเข้าคาเฟ่แล้วมึงก็ไปนั่งกินไอติมไปนั่งโอ้แล้วมึงจะแบบโหลดเครื่องไอติมมึงแบบท็อปปิ้งอ่ะมึงจะใส่อะไรก็ได้อ่ะคือแบบแค่นี้แหละกูขอแค่นี้เลย <laughs> ชีวิตนะคือถ้าเกิดมาทำงานแล้วมีของกินฟรีเนี่ย แม่งก็จบแล้วใช่ป่ะยังมีอีกก็คือซักผ้าฟรีคือมึงขนตะกร้าผ้ามาเช้ามาใช่ไหมมึงเอาไป drop ไว้ พอมึงทำงานเสร็จเย็นมึงเลิกตะกร้าผ้ามึงเสร็จปุ๊บพับเรียบร้อยเอากลับไปบ้าน เฮ้ย you know นอกจากนั้นแล้วจักรยานฟรีถ้าเกิดว่าอยากใช้จักรยานของบริษัท Facebook จะมีจักรยานเหมือน Google ก็มีนะก็จะมีแบบถ้าเกิดใครทำงานแถวนั้นก็คือปั่นจักรยานมาทำงานได้ไม่ต้องขับรถมาไอ้จักรยานไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อจักรยานของตัวเองใน Facebook แม่งมีร้านจักรยานเว้ยแม่งมีร้านจักรยานแบบอลังการงานสร้างมากแล้วราคาแบบตัวละเริ่มตั้งแต่ตัวละ 50,000 บาทแสนตัวละ 200,000 มีขายหมดแล้วถ้าเกิดว่าซื้อ Facebook บอกว่าออกให้ครึ่งนึงคือราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้ก็คือลด 50% นั่นแหละ คือร้านจักรยานก็ไปเก็บกับ Facebook ครึ่งนึงเก็บกับเราครึ่งนึง เฮ้ย แล้วจักรยานพังอะไรมึงมาเลยมึงปั่นมาปุ๊บมึงมาจอดไว้เลยแล้วเดี๋ยวมึงไปทำงานเสร็จแล้วพอเลิกงานปุ๊บจักรยานมึงซ่อมเสร็จเฮ้ย Facebook นี่คือ <laughs> ที่สุดแห่ง benefit นะครับเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในโลกคือให้พนักงานเหล่านี้เนี่ย ไปแล้วแบบโอ้โหเงินเดือนแม่งก็แพงอยู่แล้วนะ แล้วมีของพวกนี้ให้อีกยังไม่พอนะมีค่าเช่าบ้านให้ด้วยนะคือหมายถึงว่าเงินเดือนก็มีแล้วใช่ไหมเวลาเราเจรจาเราจะจ้างเงินเดือนเท่านี้มีค่าเช่าบ้านให้ เฮ้ยคือหมายถึงว่า Facebook เนี่ย มีหอให้อยู่ฟรีนะคือไม่ต้องเช่าบ้านก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์ Facebook มีตังค์จ่ายให้เฮ้ย เฮ้ย คือค่าเช่าก็ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารก็ไม่ต้องจ่ายค่าซักผ้าก็ไม่ต้องจ่ายแล้วมึงจะจ่ายอะไรวะเงินเดือนมึงอะ เฮ้ย silicon valley ค่าห้องประมาณกี่บาทประมาณเดือนละ100,000 บาทเป็นอย่างต่ำนะครับ จ่ายภาษีก็ต้องจ่ายกันหมดอะ กูก็ต้องจ่าย Facebook ก็ต้องจ่าย Facebook ก็จ่ายเท่ากันอะแต่กูไม่เห็นมีสวัสดิการ <laughs> อะไรแบบนั้นเลย คือ Facebook เนี่ยถือว่าเป็น top of the pyramid นะครับคือ Google Apple LinkedIn ไม่รู้อะแต่ Facebook คือ หนึ่งที่หนึ่งในสวัสดิการ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ ทำงานที่ Facebook <laughs> อ๋อ เฮ้ย ใส่เสื้อมาพอดีเลย คือเสื้อตัวนี้กูไปซื้อที่ Facebook มานะ คือที่กูเล่าเรื่องร้านอาหารอะไรเนี่ย คือกูไปมานะ แล้วก็ซื้อเสื้อกลับมาตัวนึง <laughs> ซื้อเสื้อกลับมาตัวนึง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชาว Facebook แต่ก็ซื้อเสื้อกลับมาตัวนึง แล้วก็ซื้อแก้วกาแฟกลับมาแก้วนึง <laughs> อยากเข้าไปทำงานในนั้นต้องพกเงินติดตัวเข้าไปเท่าไหร่อะครับ ช่วงแรก ในไหนอะใน Facebook เหรอ ไม่ต้องพกสักบาท ในอาร์มถูก Facebook ซื้อไปแล้ว ไม่ ถ้าเกิดว่ากูถูก Facebook ซื้อไปแล้วกูจะดีใจกว่านี้มากนะครับ